สวัสดีครับผม
ตลาดแม่ตู้กินปลานะจู
ช่างพงต่อไปนี้สิสลาดแล้ว
ที่ผ่านมานี่
จะหน่อยแดดมันก็สิบ่ออกเด้เพิ่นฉลาดแล้ว
ช่างพงต่อไปนี้จะฉลาดแล้ว
ครับ
งานกะสิบ่เฮ็ด
เพราะว่าเพราะว่ามีปลาร้าโอ้โห
งานกะสิบ่เฮ็ด
รู้สึกเจ็บยังไงก็ไม่รู้
บ่ทำงานเพิ่นก็สิทำงานในโฮม
เอารับสิคะใครจะรับคะ
เออ อ่ะ
อ่าใครจะรับอ่ะ
อันนางเอกเนาะรับเนาะเพราะว่าเอามาให้พระเอกพง
นางเอกรับบ่เพื่อสิได้ฉลาดทันกัน
จ้า
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่แม่ปุ้ยลืมชื่อนะ
จ้า ขอบคุณเอฟเออ คุณแม่ที่กรุณา ทุกวันเลย
ดีที่ไม่ลืมเอามาส่ง
เออบ่ลืมเอามาส่งนะ
อืมแต่แต่ดีที่แม่ปุ้ยยังเอามาส่งเนาะ
พรุ่งนี้เต็มตัวนะ พบกับนางรามสาวแสนสวย
หึ หึ
ห้วยน้ำเที่ยงยิบห้ายิบห้านาง
อุ้ยกี่โมงแม่
ยี่สิบห้านาง
จะมาลำให้อันคุณยูโร
แล้วแม่ปุ้ยลำไหมคะ
ไม่ค่ะ
มาทำให้คุณยูโร
ยูโสจ้ะเพราะว่าเขาเอาไอ้
ถือว่าเป็นข่าวดี
กระถินมาให้
อืม
เขาโอนมาให้แล้วตังค์นะ
กระถินน้ำเที่ยงเหรอ
กระถินห้วยน้ำเที่ยง อืม
ของคุณยูโร
แต่เขาเออ แล้วเขาจะให้อัน อัน FC แต่นี้ขึ้นไป ขึ้นไปลำด้วยนะคะ ยูโรบอกขึ้นไปถวายกฐินด้วยวันที่สามสิบนะ
เหรอ โอ
จื่อไว้นะคะ
้
จะลงมาหาลุงอีกครั้งหนึ่ง
แม่ปุ้ยก็มามาบอกพวกหนูหน่อยได
จ้า
พวกหนูนะความจันแบบ
อีกนาน ใช่เหรอ
คือหางอึ่งนี่
ความจำหางอึ่ง
พูดวันนี้ลืมเดี๋ยวนี้
อื้อหือ
ครับจิโก
อ่าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะที่เอาอาหารมาส่งพวกเราเนาะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูมื้อเที่ยงพวกเราเนาะ
ครับผม มันยศน้ำจิ้มมันย่อย
อ๋อมันคือหนูแท้
น้ำนัว
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำนัวมันออกหมดแล้ว
น้ำมันน้ำมัน
พี่แม่เข้าไว้ใส่
น้ำจิ้มมันแตก
ใส่คุแม่น่ะ เอาไปรักษา
มันปลา
อู้แม่ใส่เสื้อองค์ปู่ปาริจิตสีชมพูด้วย
อย่าให้แมงไข่เด้อ
เออ
สี่ตัว
ค่ะทุกคน
สี่ตัว ใส่จะครบแล้ว
มีสี่ตัวเหรอแม่
แม่ปุ้ยคะ
สี่ตัว
แล้วแม่ปุ้ยได้รำด้วยไหมคะ
อุบไว้ก่อนยังไม่บอกแต่พรุ่งนี้มาในชุดสีแดงอลังการมากซ้อมทุกวัน
หนู อ่ะอ่ะขออุบ แม่ปุ้ยบอกอุบไว้ก่อนนะ
ซ้อมแต่ละวันนะซ้อม ถึงสองทุ่มผัวด่าทุกวันพวกนางรำ
แม่คะ แต่หนูนะขอให้แม่รำด้วยได้ไหมคะรอบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ว้า
สกล้าวะ
ยเผยออกมาแล้ว
หลุดปาก หลุดปาก
แล้วสุดท้าย
อย่าตัวถามเล่าเล่าเป็นคนเก็บความลับบอกอยู่
สุดท้ายนะ นางก็ได้เผยออกมาแล้ว
หลอกถามแม่ปุ้ย
ล่าสุดนะ ก็มีจ่าเอ็มเนาะที่ยังไม่ได้โดนเนาะ
ครับผม
ตอนนี้โดนยังครับ
ยังครับ
ยังอีกเหรอ คือผมบอกให้อย่างนี้
โดนก่อนหายก่อน
โดนก่อนหายก่อน ผมดูจากไทม์ไลน์ของแต่ละคน เวลาจะเป็นประมาณสัก
วิเคราะห์ วิเคราะห์วิเคราะห์ วิเคราะห์
อย่างเช่นน้องปอนโดน โดนก่อน หายตอนสี่ทุ่มของผมโดนทีหลัง หายตอนตีสาม
อืมโอ้โห
ตีสี่
คุณตู้หายยัง
ตีสี่ยังไม่นอนเหรอ
ใช่ของของ
ตีสี่ยังไม่นอนเหรอ
โอ้ของของพี่โกก็ตอนสี่ทุ่ม
อ๋อก็ไล่เรียกกัน เพราะว่าอัน
อืม ไล่เรียกกัน
อันนั้น
อันนี้เบอร์หนึ่งไง
อันนี้เบอร์หนึ่ง
เออ นี่เบอร์สอง
อันนี้น่าจะประมาณสี่ทุ่มสี่สิบ
อืม ประมาณนี้
อ่า อันนั้นน่าจะประมาณสี่ทุ่มเป๊ะๆ
แต่เอ็มของเราคงผ่านไปแล้วนะลูกมา
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
มามา
มันจะเก็
โอ้โ
ร่วมมือกัน
บตกคนที่เก็บ
ห
เออ
เอ้
เออ
ทีหลัง
ย tag team กัน
นี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่จะบอกให้อย่างนี้
ฮะ
เมื่อวานน่ะแม่ป้องกันตัวสุดๆ เหมือนกันป้องกันโควิด
ใส่แมสด้วย
ใช่ไหม
ในโพธิอ่ะเขามามันมามาเตะต้องตัวแม่ มาจับมือแอชชีก็จับมือ
โอ้ อยากให้ติดเชื้อ
แม่ไปล้างเลย
โอ้โห
จับแล้ว เอาเอาโทรศัพท์มาดูมือถือหนูก็ไม่ยอม
ดูครับจับใหญ่แล้ว
ทำใจอะเอาเกิดอะไรขึ้น
เอาหายแล้วไม่ใช่เหรอ
แสดงว่าพี่นาย
หายแล้วยังไงก็ไม่ติด
นี่เวลาเราเป็นเราเวลาเราเป็นโควิดอ่ะ เราหายเสร็จแล้วมันเชื้อมันยังอยู่
อืม
ใช่ตอนนี้เชื้อมันกำลังก่อกับ
ภูมิภูมิดี
กำลังแพร่
อ่า
ภูมิดีอยู่ภูมิดีอยู่
แล้วเมื่อวานน่ะ เพื่อนๆน่ะอยู่โต๊ะหินอ่อน แม่น่ะขึ้นจองศาลา
เฮ้ยจองศาลาเลยเหรอโอ้โหแม่มาต่อยถึงขั้นจอง
จองศาลา ถึงขนาดจองศาลาเลยนะ
โอเคกันทุกคน
เดี๋ยว
แจ๋วไหมเพื่อที่จะอยู่สูงกว่าเพื่อน
นะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้น้ำตรงนั้นน่ะมันไหลมาใส่เรา
เดี๋ยวเราจะรอดูคอคนคอตกวันนี้
โอ้รู้สึกว่านายอยากให้โดนเหลือเกิน
โอ้โหนายนายจะหัวเราะเป็นภาษาอะไร
เอ้า หัวเราะที่หลังดังกว่า
ไม่เขาหมดรอบการปรับปรุงแล้วไม่โดนแล้ว
มันม
มันหมดรอีบแล้วไง
มันมีอยู่ มันหมดแล้วเหรอ
แม่
เอาแล้ว
กลับมาแล้ว
โอ้โห
กินแล้วค่ะ
เอ่อน่าจะมีรอบสองเนาะ
ปรับ ปรับใจตัวเองไปก่อน
หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่หลังแต่ว่าต้องเป็นทุกคน
โอ้ นี่แม่กินเพิ่งเสร็จ
อืม
อืม
เห็นว่าเขาปรับอะไรการเข้าโฆษณามั้ง
อืม
ปรับ
มากินข้าวค่ะตำป่าทะเลอีกรอบ
เปลี่ยนโฆษณาอะไรไม่รู้
อืม
นึงนะ
เรามาต่อกันด้วยที่คุณตุ๊กกี้นะคะพร้อมที่จะรับประทานอาหาร
อ่ะโอเคตรงนี้ก็กำลัง กินข้าวกันอยู่พี่น้อง
อันนี้หมกหน่อไม้นะคะ อันนี้แกงหน่อไม้ อันนี้ไอ้แกงเจ้าแป้ง
อืมแม่
โอ้ น้องปอน
โอ้โห มาเด้อ
มาดูนี่น่าทานมากเลยวันนี้น่ะจ่าเอ็ม
โอ้
กินหลายรอบแล้วเนี่ย
อันนี้อาหารกินเล่น
โอ้
อันนี้อาหารกินจริง
ดีใจกันแล้วเนาะ
ๆ อันนี้เท่าไหร่เลยหนู
ส้มตำแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะอาหารกินเล่น
หนูอันนี้เท่าไหร่เหรอ
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
โอ
อืม
้
เจ็ดสิบเหรอ
เจ็ดสิบ
น่าซื้อ น่าซื้อ
ร้านเดิมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ร้านเมื่อวานนัวมาก
ร้าน ร้านเมื่อวานเจ้าไม่อยู่
อันนี้อันนี้ชิมใหม่ชิมใหม่
เจ้าของไม่อยู่
เดี๋ยวนะคุณจิโกะมาพร้อมตูดเยอะๆ
อ๋อ
โอ้
โอ
ย
อุตส่าห์ทำมาเยอะ
้ จิโกบ้านแม่เขาบอกว่า ถ้ากินตูดเยอะอ่ะ จะบ่นเก่ง
มันเนี่ย
นะ อืม ช่วงหลังๆนะแม่ไม่ค่อยกินตูดแม่ก็เลยไม่ค่อยบ่นแต่ที่จริงอ่ะบ่นมาทั้งชีวิตแล้วแหละ ตลอดอายุสี่สิบปีเอาเราก็มาดูคุณตุ๊กกี้นะโอ้ยซื้อมาเยอะมากมากๆเผื่อแผ่
อ่า ไหนล่ะ โกโก้ไลท์ไปไหนล่ะ อะไรนะถังไก่
พี่น้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถังไก่
มาซื้อถังไก่มาให้ ไม่ใช่ถังไก่
พุ่นพุ่นพุ่นกูก็ไล่อยู่พุ่น
น้ำเย็นในกระติกมีนะคะ น้ำแข็งเต็มเลย
ค่ะ
นู่นไงวันนี้ก็มีไม่ใช่เหรอยาฮันนี่ถือไปแล้วนู่นน่ะ
วันนี้จิโกจิโกพลาดไม่ได้นะ จิโกต้องคลิปต่อคลิป
ครับผม
ชดเชยเมื่อวาน
ครับชดเชยนะฮะ
เก็บกดอืม
อันอันคลิปเมื่อวานลงหมดหรือยังครับ
ตัวเก็บ
หมดแล้วครับ
ยังยังเหลือคลิปหนึ่ง
หมดแล้ว
เหลือคลิปเดียว
เอา
ยังเหลืออยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนลงหมดยัง
เพิ่งจะหมด
อ่านั่งลูกนั่ง
นี่แหละคลิปสุดท้ายเนี่ยกำลังกั้นโฆษณานะ
นี่ อ๋อ ตั้งเป็นส่วนตัวเหรอ
เลย
ไม่เพิ่งจะลง
เอาแม่
อ๋อ
เอาเอาเพิ่งแม่เพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้
เพิ่งจะลงหมด เพิ่งจะไล่ไล่ลงหมด
นี่ครับ ในก็
เดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อน
โอ้เยอะเลยนะ
ก็บอก FC ไปว่าเป็นคลิปเก่า
มีเสียง
FC อยากจะดูเรื่องราวเก่าๆของเมื่อวาน
ในก็มีเสียงดังขึ้นมานะวันนี้
ย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุคเมื่อวาน
เกาก็ก็จะตกข่าวหน่อยนะครับ ดูช่องในวันนี้
ก็เป็นอยู่บอกคุณโจ๊กก็พูดอะไรนะ
เออรอรอดูช่องบางช่องดีกว่าวันนี้
ก็แต่เขาพูดเพราะนะ
อาจจะเป็นไปได้
ถ้าเป็นบ้านเรา เอ้าเปิดรถกันไม่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เออ
อันนี้คือภาษาบ้านเราเนาะ
เอ้อ
เอาเลยครับเชิญแซ่
ลงหมดสักทีสุดท้ายแล้ว
แกงหน่อไม้อร่อยนะ
อ๋อครับ
นี่เริ่มคลิปใหม่แล้วเนี่ย
แต่อันนี้แหละ
ก็
ที่แม่กลัว
ยินดีด้วยนะครับกับนายโพธินะครับ
ครับผม
เมื่อวานก็คอตกทั้งวันเนาะ
อ่านนะ
กินได้หมด
อือฮึ
เป็นทุกอย่าง
ทำไปบ่นไปนะเมื่อวาน
อ้ำอ้ำ
วันนี้ก็
เมื่อวานไม่อร่อยใช่ไหมล่ะแต่เด็ก
หายแล้วนะครับ
ซื้อมาอีกเหรอ
รักษาโควิดหายแล้ว
ให้กำลังใจพี่โก้นะคะทานข้าวเช้าเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มลุงไปเริ่มงานแล้วแหละ ตอนนี้กำลังใส่วงกบประตูด้านหลังบ้านพี่แอน งานเช้าเลย
ทำอะไรบ้างครับวันนี้ทำบ้านพี่แอน
ครับ พี่แอนกำลังไปเปลี่ยนหน้าต่าง แล้วก็ซื้อ
เอาเข้ามาแม่ปอนมาแม่พี่ได้กิน
อะไรนะที่ดูดอากาศแล้วเขาเรียกอะ
ส้มตำ
คลิปนี้สวัสดีครับ นั่นเดโอเวอร์แมนนะ
อะไรนะ
กับตันดัมซิ่ง
เอา ไหนบอกกลับบ้าน
งานงอนเมื่อวานไง
ข่าวดี
ฮะอ๋อหัวข้อเหรอ
ใช่หัวข้อหัวข้อ
มาแม่มากินด้วยกันค่ะ
ครับ
พี่กดซื้อเยอะมากเลยค่ะ
ตันมาแล้วนะครับ
นำทีมลุยบ้าน
คลิป
ทั้ง
พี่
หายแล้วเนาะกัปตันก็หายแล้ว
มันไม่บอกนะว่า
หายแล้วครับโอเคนะครับ YouTube ไม่รู้ทำอะไรนะครับ เมื่อวาน